กลัว กลัวดอกไม้ มีปฏิไตนี่มั้ง อี
อ่า
โอ้ยอาการหนัก อี เอ๊ะ กลัว ส่งไปแปลกจริงเนาะได้เลยนี่ ตั้งตั้งตั้ง
นี่ นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ทางนี้ทางนี้ นี่
กลัว เอ้ย
พอละพอละ
แปลกจริงๆลูก
พอละ
อะไรไม่กลัวกูดอกไม้
เออกลางคอกกิ้งกือไม่กลัว
สุ่ม
อี กลัวกลัวอุ้ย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 กลัวกลัว
ตายตายโอ้ยกลัวตาย โอ้ยคนเรื่องอะไรเนี่ย